หมาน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 ตื่นเร็วเข้าผู้ที่นอนอยู่ข้างกายและผลักปลุกนางเมื่อครู่นี้ก็คือญาติผู้พี่สุ้มเสียงอันอ่อนโยนและเจือความห่วงกังวลดังขึ้นที่ข้างหูจากนั้นนางก็ถูกผลักร่างจนรู้สึกตัวตื่นเสี่ยวเฉียวพลันเบิกตาขึ้นและพบว่าตนยังคงนอนอยู่บนเตียงซึ่งใช้นอนมาได้2 ปีแล้วเพียงแต่ทั้งเนื้อทั้งตัวกลับชุ่มไปด้วยเหงื่อราวกับเพิ่งขึ้นมาจากน้ำต้าเฉียวเป็นบุตรสาวของท่านลุงเฉียวเยวี่ยผู้ว่าการมณฑลเหยียนโจวมีชื่อเล่นว่าอานปีนี้อายุ17โตกว่านาง3 ปีสองพี่น้องโตมาด้วยกันแต่เล็กรักใคร่สนิทสนมกันอย่างยิ่งจึงนอนร่วมผ้าห่มผืนเดียวกันอยู่บ่อยครั้งเห็นญาติผู้น้องตื่นเสียทีต้าเฉียวลูบหน้าผากของอีกฝ่ายก็พบว่ามีแต่เหงื่อเย็นนางจึงรีบคลุมเสื้อลงจากเตียงเดินไปจุดตะเกียงน้ำมันเองโดยไม่กวนสาวใช้ซึ่งนอนหลับอยู่ที่ห้องชั้นนอกแล้วหยิบผ้ามาบรรจงซับเหงื่อให้ญาติผู้น้องซึ่งยังเอนกายอยู่บนเตียงด้วยเกรงว่าอีกฝ่ายจะถูกความเย็นเล่นงานจึงหยิบเสื้อชั้นในที่สะอาดสะอ้านของตนมาช่วยผลัดเปลี่ยนให้สุดท้ายยังรินน้ำส่งให้หนึ่งถ้วย เสี่ยวเฉียวกระหายน้ำอยู่พอดีจึงรับมาด้วยความซาบซึ้งได้เฉียวนั่งบนขอบเตียงมองนางดื่มน้ำพลางถอนหายใจฝันร้ายอีกแล้วหรือหมานหมานข้าจำได้ว่าแต่ก่อนเจ้าหลับสนิทดียิ่ง2 ปีมานี้เป็นอะไรไป เห็นเจ้าฝันร้ายอยู่บ่อยครั้งเผลอไปถูกสิ่งอัปมงคลที่ข้างนอกมาใช่หรือไม่พรุ่งนี้ข้าบอกท่านแม่ให้เชิญแม่หมอมาดูที่บ้านสักหน่อยเป็นอย่างไรมารดาของเสี่ยวเฉียวถึงแก่กรรมด้วยโรคภัยตั้งแต่หลายปีก่อนติงฮูหยินผู้เป็นป้าสะใภ้จึงรักใคร่เอ็นดูเสี่ยวเฉียวอย่างยิ่งคอยไถ่ถามชีวิตความเป็นอยู่ของนางเสมอเสี่ยวเฉียวรีบสั่นศีรษะไม่ต้องหรอกพี่สาวข้าไม่เป็นไรจริงๆต้าเฉียวรับถ้วยมาวางคืนบนโต๊ะนางยังรู้สึกไม่วางใจอยู่บ้างเมื่อครู่เจ้าฝันเห็นสิ่งใดกันแน่ทั้งร่างถึงได้เย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็งเช่นนี้เมื่อ2 ปีก่อนนางข้ามมิติมาอยู่ที่นี่โดยไร้สาเหตุไม่เพียงกลายมาเป็นเสี่ยวเฉียวบุตรสาววัย12ของเฉียวผิงเจ้าเมืองตงแห่งเหยียนโจวเท่านั้นยังมีความฝันนี้ที่คอยปรากฏให้นางเห็นอยู่เสมอด้วยแรกเริ่มนางนึกว่าเป็นเพียงฝันร้ายทว่าเมื่อความฝันปรากฏขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่านางก็ค่อยๆบังเกิดความรู้สึกชนิดหนึ่งขึ้นคล้ายกับตนคือสตรีที่ถูกแทงตายเป็นคนสุดท้ายในห้วงฝันฉากเหตุการณ์อันน่าพรั่นพรึงในฝันนั้นอาจเป็นภาพเหตุการณ์สุดท้ายก่อนที่ตนจะตายก็เป็นได้เพราะทุกสิ่งในห้วงฝันราวกับคลุ้งไปด้วยคาวเลือดจริงๆและดู สมจริงอย่างมาก ยามที่เด็กสาววัยเพียง13จบชีวิตลงภายใต้คมดาบของขันที แววตาแปลกใจซึ่งฉายออกมาจากดวงตาช้างนั้นที่จ้องมองตนกระทั่งขณะนี้ที่ตื่นขึ้นจากฝันแล้ว นางก็ยังคงรู้สึกขนพองสยองเกล้า อีกทั้งหน้าอกของตนจวบจนบัดนี้ยังคล้ายหลงเหลือไอหนาวและความรวดร้าวยามที่กระบี่คมกริบเล่มนั้นแทงทะลุหัวใจเข้ามา เสี่ยวเฉียวไม่อยากระลึกถึงมันอีก นางจึงแสร้งขดร่างเข้าไปใกล้ต้าเฉียวแล้วพึมพำเบาๆ แค่ฝันเห็นเสือร้ายตัวหนึ่งไล่ล่าเท่านั้น ต้าเฉียวจึงยิ้มออก นางลูบเลือนผมของญาติผู้น้องด้วยความรักใคร่เอ็นดู ก่อนจะโน้มกายไปเป่าไฟตะเกียงให้ดับ คำหาผ้าห่มเจอแล้วก็มุดร่างกลับเข้ามาโอบกอดเสี่ยวเฉียวไว้ ลูบหลังให้อีกฝ่ายเบาๆ พลางเอ่ย เสียงนุ่มนวล ไม่ต้องกลัวนะ พี่สาวจะนอนอยู่เป็นเพื่อนเจ้า เสี่ยวเฉียวขานรับอิ่มพลางซบร่างอันอบอุ่นนิ่มนุ่มของต้าเฉียวแล้วค่อยๆ หลับตาลง แสงจันทร์ของวันเสี่ยวหาน เดือน11ในรัชศกติ้งครั้งที่7ของต้าฮั่นที่ทอเข้ามาในห้องถูกกรองอย่างละเอียดผ่านกระดาษกุหน้าต่าง แล้วฉายส่องลงบนพื้นหน้าเตียงอย่างเงียบเชียบขณะที่หลับตา จิตใจของเสี่ยวเฉียวก็สงบมั่นคงขึ้นตามลำดับ ทว่านางกลับไม่อาจหลับไหลได้อีก ดูเหมือนต้าเฉียวที่อยู่ข้างกายก็เป็นเช่นเดียวกัน นางนึกว่าเสี่ยวเฉียวหลับไปแล้ว หลังช่วยเหน็บมุมผ้าห่มให้ญาติผู้น้องเสร็จอย่างเบามือ นางก็พลิกร่างไปมา เนิ่นนานก็ไม่อาจข่มตาหลับลงได้ เสี่ยวเฉียวฟังเสียงลมหายใจของญาติผู้พี่ก็ล่วงรู้ความในใจของนาง สองเฉียวแห่งเหยียนโจมีรูปโฉมงดงามจนเป็นที่เลื่องลือกระทั่งผู้คนยุคนี้กล่าวขานว่าเทพธิดาแห่งแม่น้ำถั่วสวยงาม10ส่วน สองเฉียว งาม8ส่วน ก่อนหน้านี้ด้าเฉียวเคยมีคู่มั่นคู่หมายอยู่คนหนึ่ง ทว่าฝ่ายชายขอรายตายจากไปก่อน งานมงคลจึงเป็นอันเลิกล้ม บัดนี้นางอายุ17ปีแล้ว มีผู้มาทาบทามสู่ขอนางจากทั่วสารทิศธรณีประตูจนแทบสึก ในขณะที่ป้าสะใภ้หวังจะมั่นหมายคู่ครองที่ดีให้บุตรสาวในเร็ววันอีกครั้ง ท่านลุงกลับดูเหมือนไม่เดือดเนื้อร้อนใจกับเรื่องนี้สักนิด จวบจนเมื่อครึ่งเดือนก่อน ท่านลุงพันประกาศจะตบแต่งต้าเฉียวแก่เว่ยเช่าซึ่งเพิ่งชิงมณฑลโจได้เมื่อช่วงต้นปี หมายใช้การแต่งงานนี้ และชัยภูมิที่ตั้งของมณฑลเหยียนโจเป็นเครื่องมือผูกไมตรีกับเว่ยเช่า เพื่อจะได้คลี่คลายวิกฤตให้เหยียนโจซึ่งยามนี้กำลังเผชิญกับการโจมตีจากศัตรูที่กล้าแข็งสำหรับการตัดสินใจนี้ แรกเริ่มเฉียวยิ่งบิดาของเสี่ยวเฉียวไม่เห็นพ้องแต่อย่างใด เป็นเพราะสกุลเฉียวกับสกุลเว่ยยังมีความแค้นเก่าคั่นกลางระหว่างกันอยู่ หากจะเอ่ยถึงเรื่องราวในอดีตช่วงนี้เป็นต้องนับย้อนกลับไปตั้งแต่เมื่อ10ปีก่อน ยามนั้นบิดาของเว่ยเช่าเป็นผู้ว่าการมณฑลโยโจว รับคำสั่งจากราชสำนักให้ไปปราบกบฏเมืองเฉินร่วมกับผู้ว่าการมณฑลเหยียนโจวซึ่งก็คือท่านของเสี่ยวเฉียว ทัพกบฏมีแสนยานุภาพเกรียงไกรกองกำลังแข็งแกร่งอย่างยิ่ง ทัพจากทั้งสองฝ่ายนัดหมายกันว่าจะส่งกองทัพกระหนาบดีเมืองเฉินพร้อมกันจากสองด้านทั้งตะวันออกและตะวันตก คิดไม่ถึงว่าพอเปิดศึกท่านปู่ของเสี่ยวเฉียวที่ประเมินการศึกดูแล้ว เลือกจะถอยทัพกลับไปรอดูท่าทีก่อน บิดาของเว่ยเช่ากลับไม่รู้เรื่องนี้เลยสักนิด ท้ายที่สุดน้ำน้อยย่อมแพ้ไฟ เขากับบุตรชายคนโตจึงตกอยู่ในวงล้อมข้าศึก ต้องพลีชีพไปกลางสนามรบ ยามนั้นเว่ยเช่าที่เพิ่งอายุได้ 12 ปีก็ติดตามบิดากับพี่ชายไปออกรบด้วยเช่นกัน แต่เนื่องจากได้ขุนนางและบริวารสละชีพเพื่ออารักขาเขาเอาไว้ สุดท้ายจึงสามารถฝ่าวงล้อมอันแน่นหนาแล้วถอยหนีกลับไป จนถึงมณฑลโยวโจวได้ หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น สกุลเฉียวได้ให้คำชี้แจงมากมาย ต่อเรื่องที่ตนถอยทัพไปกลางคัน ยามที่สกุลเว่ยจัดงานศพก็ส่งบิดาของเสี่ยวเฉียวไปร่วมไว้อาลัยด้วย แต่เห็นได้ชัดว่าสกุลเว่ยไม่ยอมรับคำแก้ต่างของสกุลเฉียวเลยแม้แต่น้อย กระทั่งเมื่อ4 ปีที่แล้ว เว่ยเช่าในวัย 18 ซึ่งยามนั้นผู้คนขนานนามว่าจอมอหังการน้อย ก็นำทัพออกไล่ล่าข้าศึกด้วยตนเอง จนปิดชีพหัวหน้าทัพกบฏเมืองเฉินผู้สังหารบิดากับพี่ชายของตนได้ที่ชายฝั่งทะเลตงไห่แรกสุดหัวหน้าทัพกบฏผู้นั้นถูกเฉือนเนื้อทั้งเป็นก่อน ต่อเมื่อลงมีดครบ1,000 ครั้งแล้วจึงถึงแก่ความตายในที่สุด จากนั้นยังถูกสับเนื้อจนและป้อนลงสู่ท้องปลา สภาพอันโหดร้ายทารุณนั้นชวนให้ผู้คนขนพองสยองเกล้ายิ่งนัก เล่ากันว่าหลังจากเขาตาย เว่ยเช่าซึ่งได้ข่าวขณะบุกดีเมืองเหอเจียน ก็เอ่ยประโยคหนึ่งอย่างเย็นชาว่าโจรเฒ่าหัวงอก ตายไปก็สมควร เพียงเท่านี้ก็คาดเดาได้แล้วว่าเว่ยเช่าเคียดแค้นสกุลเฉียวลึกล้ำเพียงใดว่าบัดนี้เฉียวเยเวียกลับคิดอาศัยการดองญาติไปผูกไมตรีกับเว่ยเช่า แล้วเฉียวถึงจะเห็นพ้องได้อย่างไรเล่า เขาเคยเสนออย่างแข็งขันและพูดโน้มน้าวให้เฉียวยะเวทุ่มกำลังรบกับข้าศึกดูสักตั้งหนึ่ง ไม่แน่ว่าจะไร้โอกาสในการเอาชัย แต่ไม่ว่าเขาจะเพียรโน้มน้าวอย่างไร ผู้เป็นพี่ชายกับเหล่าขุนนางบริวารก็ยังคงหนุนให้เลี่ยงการศึกอย่างเต็มที่ เฉียวเยเว่ยเป็นผู้นำของสกุล และเป็นผู้มีตำแหน่งสูงสุดในพื้นที่มณฑลเหยียนโจว หากอีกฝ่ายไม่ยอมรับฟังถ้อยคำของตนเช่นนี้ เฉียวผิงก็อับจนปัญญาแล้วจริงๆ ยิ่งยามนี้เฉียวเยเว่ส่งทูตไปยังมณฑลโจวอันเป็นที่พำนักปัจจุบันของเว่ยเช่าแล้วด้วย เขาจึงกระวนกระวายรอคอยคำตอบอยู่2 ปีมานี้เสี่ยวเฉียวแอบหวังมาตลอดว่าทุกเรื่องในฝันของตนจะเป็นเพียงความฝันตื่นหนึ่งเท่านั้น ทว่ารอจนเวลาค่อยๆล่วงผ่านไป นางก็ต้องหวาดผวาเมื่อพบว่าเรื่องเหล่านั้นดูเหมือนจะเป็นความจริงทั้งสิ้น ประหนึ่งเป็นคำพยากรณ์ก็ไม่ปาน เรื่องราวกำลังดำเนินไปทีละก้าวตามลำดับเวลาที่นางล่วงรู้ หากเป็นดังที่นางเห็นในฝัน เช่นนั้นเว่ยเช่าก็จะตอบรับงานมงคลนี้ ทว่าหลังจากต้าเฉียวออกเรือนไปแล้ว ชะตาของอีกฝ่ายกลับถูกลิขิตให้เต็มไปด้วยวิบากกรรม บทสรุปยังน่าสังเวชใจยิ่งกว่าจุดจบของนางในฝันเสียอีก นับตั้งแต่วันแรกที่ต้าเจียวแต่งเข้าสกุลเว่ย เว่ยเช่าผู้เป็นสามีก็ไม่เคยแตะต้องนางแม้แต่ปลายก้อย หลายปีให้หลังเมื่อเว่ยเช่าสถาปนาตนเป็นฮ่องเต้แล้ว สกุลเฉียวทั้งตระกูลบ้างก็ตาย บ้างก็ผลัดพราก ต้าเฉียวจำต้องกลืนทองคำเพื่อจบชีวิตตนเอง เว่ยเช่าแต่งตั้งสตรีอีกคนขึ้นเป็นฮองเฮา ด้าเฉียวก็เดินไปจนสุดปลายทางของชีวิตในลักษณะเช่นนี้ หมานหมานอ ท่ามกลางความมืดสลัว เสี่ยวเฉียวได้ยินต้าเฉียวเอ่ยเรียกชื่อเล่นของตน สกุลเว่ยเคียดแค้นคนสกุลเฉียวของพวกเรา เว่ยเขาผู้นั้นคงไม่ตอบรับงานมงคลนี้หรอก เจ้าว่าใช่หรือไม่ สุ้มเสียงของนางแผ่วเบายิ่ง 2-3 วันมานี้เฉียวผิงผู้เป็นบิดาสั่งให้เสี่ยวเฉียวอยู่เป็นเพื่อน คอยปลอบโยนพี่สาวให้มาก แต่เสี่ยวเฉียวกลับรู้สึกลึกๆว่าคำปลอบโยนใดนั้นก็ล้วนแต่อ่อนด้วยเหตุผลและไร้ซึ่งพลัง ไม่ก่อประโยชน์อันใดเลยสักนิดใช่ น่าจะเป็นเช่นนั้น เสี่ยวเฉียวขานตอบพลางคำหามือของพี่สาวแล้วค่อยๆเกาะกุมเอาไว้นิ้วมือของนางสัมผัสถูกความเย็นเฉียบดุจน้ำแข็ง มือข้างนั้นไม่มีไออุ่นแม้แต่น้อย เหมือนว่าต้าเฉียวจะคลี่ยิ้ม เสี่ยวเฉียวชะงักไปเล็กน้อย เมื่อได้ยินต้าเฉียวเอ่ยถึงเขาหมานหมานหากสกุลเว่ยตอบรับงานมงคล พี่สาวคนนี้ก็คงได้แต่ไออุ่นแม้แต่น้อย ขณะที่เสี่ยวเฉียวรู้สึกเศร้าใจอย่างยิ่ง นางก็ได้ยินอีกฝ่ายเอ่ยปากหมานหมาน เจ้าเองก็ไม่ได้พบหน้าหลิวชื่อชื่อมาระยะหนึ่งแล้วสินะ หลิวชื่อจือ ที่ต้าเฉียวเอ่ยถึงคือคู่หมั้นของเสี่ยวเฉียวในเวลานี้ ซึ่งก็คือโวหลิวเหยียน ผู้เป็นสามีของเสี่ยวเฉียวในห้วงฝัน ยามนี้ เขายังเป็นเพียงชื่อชื่อแห่งหลางหยา ช่วงที่ผ่านมานี้ ไม่ว่ายามกลางวันหรือกลางคืน ลืมตาหรือหลับตา สิ่งที่นึกถึงล้วนมีแต่เรื่องออกเรือนของญาติผู้พี่ทั้งสิ้น จนนางเกือบลืมไป เสียสนิทว่าตนก็เป็นหญิงที่มีพันธมั่นหมายติดตัวอยู่เช่นกัน อีกทั้งกำหนดแต่งงานนั้นก็กระชั้นชิดเข้ามาแล้ว เป็นปีหน้านี่เอง หมานหมานหากสกุลเว่ยตอบรับงานมงคล พี่สาวคนนี้ก็คงได้แต่แต่งออกไปแล้ว แดนเหนืออยู่ไกลโพ้น ตอนที่เจ้าเข้าพิธีแต่งงานในปีหน้า เกรงว่าพี่สาวคงมิอาจกลับมาร่วมงานเจ้าได้ วันหน้าพวกเราพี่น้องคง ยากจะได้พบกันอีก ยังดีที่เจ้ากับชื่อจื่อมีใจดวงเดียวกัน หลังแต่งงาน ต้องรักใคร่แน่นแฟ้นเป็นแน่ พี่สาวไม่มีสิ่งใดให้ต้องเป็นกังวลเลย ได้ยินอีกฝ่ายกล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนเช่นนี้ เสี่ยวเฉียวพลันเศร้าใจ ขอบตาร้อนเผาขึ้นมา ถ้าเฉียวมิได้สังเกตเห็นความผิดปกติของน้องสาว ยังคงแย้มยิ้มเอ่ยต่อ แต่ไรมาฝีมือเย็บปักถักร้อยของเจ้าก็ไม่เท่าไร2 ปีมานี้ก็ยิ่งใช้ไม่ได้มากขึ้น พี่สาวยังไม่มีสิ่งใดมอบให้เจ้า ก่อนหน้านี้จึงคิดได้ว่าปีหน้าเจ้าก็จะออกเรือนแล้ว สกุลหลิวเป็นถึงราชนิกุล ถึงเวลานั้นงานฝีมที่จะมอบเพื่อแสดงความกตัญญูต่อคนสกุลหลิวจะสะเพร่าไม่ได้ ดังนั้นเมื่อตอนต้นปีพี่สาวกับชุนเหนียงจึงฉวยโอกาสที่ว่างเว้นจากงานมาช่วย เจ้าทำสิ่งของไว้บ้างแล้ว ตอนนี้เก็บอยู่ที่ชนเหนียง สิ่งที่เตรียมไว้ก็เกือบจะครบถ้วน ขาดก็แต่รองเท้าชื่อที่จะมอบให้พ่อสามีของเจ้า เพราะสิ้นเปลืองเวลามากจึงเก็บเอาไว้เป็นอย่างสุดท้าย พี่สาวเริ่มต้นไว้แล้ว แต่ยังจัดสีไม่ลงตัว เจ้าจะดูหรือไม่ว่าแบบใดถึงจะดี พวกเรามาหารือกันเถอะ ต้าเฉียวขยับตัวหมายจะคลานออกจากผ้าห่ม ทว่าเสี่ยวเฉียวกลับกดร่างนางไว้ พยายามเอ่ยด้วยสุ้มเสียงที่มั่นคง ขอบคุณพี่สาว แต่ยังไม่ต้องดูหรอก พี่สาวเองก็เหน็ดเหนื่อยมากแล้ว พวกเรานอนกันเถิด ต้าเฉียวกล่าว ก็ข้าร้อนใจนี่ กลัวว่าทำไม่ทันเสร็จก็ต้อง นางชะงักคำพูดไป นิ่งมันอยู่ชั่วอึดใจแล้วค่อยเอ่ยปนยิ้ม พรุ่งนี้ก็ได้ นอนก่อนแล้วกัน ในห้องเงียบเชียบลง ดูเหมือนต้าเฉียวจะหลับสนิทดี เพราะนางไม่ขยับตัวแม้แต่น้อย เสียงลมหายใจก็สม่ำเสมออย่างยิ่ง เมื่อแรกเสี่ยวเฉียวยังคงนอนไม่หลับ จวบจนเลยเที่ยงคืนเข้าสู่ครึ่งคืนหลังไปแล้ว ในที่สุดความง่วงนางก็เริ่มจู่โจมนาง ขณะที่สติรับรู้ เริ่มเลือนรางพลันรู้สึกได้ว่าต้าเฉียวซึ่งนอนอยู่ด้านนอกของตนขยับตัว จากนั้นคลานลงจากเตียงไปอย่างเบามือเบาเท้า ทว่าอีกฝ่ายกลับมิได้ จุดตะเกียง อาศัยเพียงแสงจันทร์ที่สาดลอดหน้าต่างเข้ามา แล้วสวมอาภรณ์ในความมืด จากนั้นจึงมุ่งไปเบื้องนอกอย่างแผ่วเบา นางเปิดประตูอย่างช้าๆ เดินผ่านข้างกายสาวใช้ซึ่งหลับเป็นตายอยู่ที่ห้องชั้นนอก แล้วออกจากห้องนอนไป แรกเริ่มเสี่ยวเฉียวนึกว่าพี่สาวตื่นไปห้องปลดทุกข์จึงไม่ได้ส่งเสียง แต่ในใจยังคงรู้สึกสงสัยอยู่ รอจนอีกฝ่ายออกไปแล้วนางจึงค่อยฉุกคิดได้ เรื่องหนึ่งซึ่งเคยเกิดขึ้นในฝันร้ายซึ่งเป็นชาติก่อนของเจ้าของร่างเดิม หัวใจของนางพลันหนาววูบรีบลุกขึ้นจากเตียงอย่างว่องไว หลังจากสวมเสื้อผ้าอย่างรวดเร็วแล้วก็กลั้นหายใจเดินย่องตามอีกฝ่ายออกไปอย่างแผ่วเบา ราตรีนี้แสงจันทร์เย็นกระจ่างฉายส่องทั้งลานจนดูวิเวกวังเวง ตอนที่นางย่างเท้าข้ามธรณีประตูออกมาก็เห็นเงาร่างของต้าเฉียว แวบผ่านข้างหน้าต่างฉลุลายไปอย่างรวดเร็ว เหมือนว่าต้าเฉียวจะมุ่งหน้าไปยังทิศทางของสวนดอกไม้ท้ายจวนนะ ส่วนลึกของพุ่มพฤกษาในสวนดอกไม้ท้ายจวนสกุลเฉียว ขณะนี้มีชายหนุ่มผู้หนึ่งกำลังรอคอยอยู่ตรงนั้น รูปโฉมของเขาองอาจคมสัน รูปกายกำยำปราดเปรียวประดุจเรียบเป้า กล้ามเนื้อทุกมัดล้วนซ่อนแฝงพละกำลังมหาศาลที่พร้อมจะระเบิดออกมาได้ทุกเมื่อ เขายืนนิ่งอยู่ตรงมุมมืดซึ่งแสงจันทร์ฉายส่องไม่ถึง เงาหลังถูกสีแห่งรัตติกาลกลืนหาย หลอมรวมกลายเป็นหนึ่งเดียวกับค่ำคืนอันไร้ขอบเขต เขารอคอยอยู่ที่นี่นานแล้ว อาภรณ์ผ้าป่านเนื้อหยาบที่บางเบาและเต็มไปด้วยรอยประชุดนั้นถูกความหนาวของราตรีในฤดูเหมันแทรกซึมจนตลอดร่างแผ่ซ่านไปด้วยไอเย็นทว่าเขากลับไม่รู้สึกเหน็บหนาวแม้แต่น้อย เขาไม่รู้เลยว่านางในดวงใจของตนซึ่งเป็นถึงคุณหนูแห่งจวนผู้ว่าการที่สูงศักดิ์เหนือใครนั้นจะยอมมาพบเขาที่นี่หรือไม่ ยามนี้ในหัวใจของเขาราวกับมีเปลวไฟลุกไม่อยู่ แม้เปลวไฟนี้จะอ่อนแรงและเล็กน้อยเสียจนอาจดับมอดลงเมื่อใดก็ได้ทว่ามันกลับเพียงพอจะทำให้ร่างกายของเขาได้รับความอบอุ่นท่ามกลางค่ำคืนอันหนาวยะเยือกนี้ เขาไม่รู้ว่าบิดามารดาของตนเป็นผู้ใด รู้แต่เพียงว่าตนเกิดมาพร้อมในตาสีมรกตที่ทอแสงเรืองรองยามราตรี บางที่บิดามารดาอาจนึกว่าเขาเป็นมารปีศาจจึงทอดทิ้งเขาซึ่งเป็นเพียงทารกไว้ข้างเจ้าสุกรใกล้โรงเลี้ยงม้าของสกุลเฉียว ท่ามกลางหิมะที่โปรยปรายปกคลุมทั่วผืนดินนั้น เขากลับไม่แข็งตาย และยังได้แม่ศกละพาเข้ามาในเล้า ดื่มกินน้ำนมสุกรจนอยู่รอดมาได้ หลังจากหัวหน้าโรงเลี้ยงม้ามาพบเขาก็เห็น เป็นเรื่องอัศจรรย์จึงรับเลี้ยงเขาเอาไว้ เมื่อเติบใหญ่เขาจึงกลายมาเป็นบ่าวเลี้ยงม้าของสกุลเฉียว เขาไม่มีชื่อแซ่เนื่องจากยามที่ถือกำเนิดถูกทิ้งไว้ข้างเจ้าสุกร ซื้อซึ่งแปลว่าเฉกเช่นสุกรจึงกลายมาเป็นนามของเขา เมื่อติดตามมาถึงสวนดอกไม้ท้ายจวนแล้ว เสี่ยวเฉียวก็แลเห็นแต่ไกลว่าญาติผู้พี่ถูกชายหนุ่มที่เดินออกมาจากเงามืดนั้นโอบกอดไว้ในคราวเดียว จากนั้นนางก็ออกแรงจนดิ้นหลุด เหมือนว่านางกำลังพูดอะไรบางอย่างกับเขา เมื่อพูดจบแล้วก็ก้มศีรษะกำลังจะหมุนกายออกเดิน ทว่าย่างเท้าได้เพียงสองก้าวก็ถูกชายหนุ่มโอบรั้งเอวจากด้านหลังอย่างแนบแน่น ต้าเฉียวหยุดชะงัก แต่เพียงครู่เดียวก็ดิ้นจนหลุดและเดินจากไป อีกค่ะ ครั้งนี้ชายหนุ่มมิได้ไล่ตามนางไปอีก เพียงหยุดอยู่ตรงนั้น ทอดตามองเงาหลังของนางเคลื่อนห่างออกไปทีละน้อย สุดท้ายเขาจึงทรุดเข่าลงช้าๆ จนสองเข่าสัมผัสกับพื้น เงาร่างสีดำนั้นคล้ายกับถูกผนึกจนแข็ง แน่นิ่งไม่ไหวติง หัวใจของเสี่ยวเฉียวเต้นตึกตักขณะเร่งรุดกลับมาที่ห้องสาวใช้ยังคงอยู่ในห้วงนิทราเสี่ยวเฉียวเดินผ่านข้างกายอีกฝ่ายกลับเข้าห้องชั้นในคลานขึ้นเตียงแล้วเลิกผ้าห่มนอนลงดังเดิม เพิ่งจะปิดตาลงก็แว่วเสียงแอดเบาๆจากประตูห้องชั้นนอกตามด้วยเสียงฝีเท้าอันแผ่วเบาต้าเฉียวก็กลับมาแล้วเช่นกัน อาจเพราะใจคอของต้าเฉียวไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ขณะเดินผ่านข้างเตียงนอนของสาวใช้ เท้าจึงเผลอไปเกี่ยวม้านั่งตัวเล็กที่อยู่เบื้องหน้าเดี้ยงสาวใช้เข้าม้านั่งตัวนั้นถูกเกี่ยวจนล้มคว่ำบังเกิดเสียงดังปังสาวใช้สะดุ้งตื่นจากห้วงฝันพอเบิกตาขึ้นก็แลเห็นเงาตะคุ่มของคนผู้หนึ่งอยู่ด้านข้างขณะตื่นตระหนกกำลังจะเปล่งเสียงร้องนางก็มองออกว่าอีกฝ่ายไม่มีอะไรเจ้านอนเถิดเมื่อครู่ข้าไปห้องปลดทุกข์มาเท่านั้นคือต้าเฉียวเสียงของต้าเฉียวที่ดังมานั้นสงบราวกับไม่มีอันใดเกิดขึ้นสาวใช้ไม่แคลงใจว่ามีเรื่องอันใดเกิดขึ้นจึงรีบยกม้านั่งตัวเล็กตั้งขึ้นเสี่ยวเฉียวแว่วเสียงถอดเสื้อนอกดังสวบสาบอยู่นอกม่านจากนั้นม่านมุ้งก็ถูกแหวกเปิดเป็นช่องต้าเฉียวคลานขึ้นเตียงอย่างเบามือเบาเท้าหันหน้าออกด้านนอก หันหลังให้เสี่ยวเฉียวแล้วก็เอนร่างลงช้าๆแรกเริ่มนางนอนนิ่งไม่ขยับเขยื้อนราวกับเอนกายลงแล้วหลับไหลไปทันทีทว่าชั่วครู่ต่อมาหัวไหล่ก็เริ่มสะท้านนิดๆท่ามกลางราตรีเงียบสงัดเสียงสะอื้นแผ่วที่พยายามกดข่มไว้ก็แว่วเข้าหูของเสี่ยวเฉียวความคิดของเสี่ยวเฉียวทำสงครามกันไปหนึ่งคบขณะลังเลว่าจะตัดสินอย่างไรดีนั้นก็ได้ยินต้าเฉียวที่อยู่ข้างหมอนสะอื้นจนลมหายใจติดขัดอีกฝ่ายคงกลัวจะกวนตนจนตื่นถึงได้กลืนเสียงลงไปเสียดื้อๆทว่าหัวไหล่กลับสั่นสะท้านรุนแรงยิ่งกว่าเดิมเสี่ยวเฉียวลืมตาแล้วเบือนหน้าไปมองเงาหลังของอีกฝ่ายซึ่งขดตัวแน่นจนเป็นก้อนในที่สุดนางก็กัดฟันตัดสินใจอย่างเด็ดขาดขยับเข้าไปชิดญาติผู้พี่ที่นอนหันหลังให้กับตนเหยียดแขนไปโอบเอวนุ่มนิ่มของอีกฝ่ายเบาๆจากด้านหลังพลางยื่นหน้าเอ่ยกระซิบที่ข้างหูพี่สาวอย่าร้องไห้อีกเลยเมื่อครู่ตอนที่ท่านออกไป ข้าก็ตามท่านออกไปด้วยข้าเห็นหมดทุกอย่างแล้วถ้าเฉียวตัวแข็งที่เอาไปชั่วอึดใจก่อนพลิกกายกลับมาชี้แจงอย่างร้อนนะหมานหมานเจ้าอย่าได้เข้าใจผิดพี่สาวเพียงแค่เสี่ยวเฉียวยื่นมือไปป้องปากญาติผู้พี่แสดงท่าที่ให้อีกฝ่ายเงียบเสียงลงก่อนจะลงจากเตียงไปฟังเสียงอยู่ที่ข้างประตูอย่างเบามือเบาเท้ารอกระทั่งได้ยินเสียงขบฟันเบาๆของสาวใช้ที่อยู่ห้องชั้นนอกแล้วจึงค่อยกลับมาจุดตะเกียงน้ำมันต้าเฉียวลุกขึ้นนั่งบนเตียงอย่างแช่มช้าเรือนผมเงางามดุจเส้นไหมสีดำทิ้งตัวเฉียงลงมาปกคอและบ่าสองมือข่มผ้าห่มที่กองอยู่ข้างเอวด้วยความเคร่งเครียดสีหน้าของนางซีดขาวเปลือกตาระบายสีชมพูเรื่อดั่งเช่นผู้ที่เพิ่งผ่านการให้มาพวงแก้มยังคงมีคราบน้ำตาหลงเหลืออยู่ท่าทางยามที่นางตะลึงมองเสี่ยวเฉียวอยู่เช่นนี้ช่างงดงามชวนให้ผู้คนถนอมยิ่งนักรอจนเห็นเสี่ยวเฉียวถือตะเกียงน้ำมันมาวางบนฐานรองตะเกียงตรงหัวเตียงแล้วต้าเฉียวถึงได้สติคืนมารีบคว้ามือของญาติผู้น้องมากุมเอ่ยเสียงเบาอย่างกระวนกระวายใจหมานหมานพี่สาวไม่ได้คิดอื่นใด จริงๆ เพียงแต่ดึกดื่นค่อนคืนแล้ว เบื้องนอกเหน็บหนาวออกเพียงนั้น พี่สาวไม่อยากให้คนผู้นั้นคอยเก้ออยู่ในสวนไปเรื่อยๆ อีกอย่างหากถูกผู้อื่นพบเห็นเขาจะเกิดเรื่องโดยใช่เหตุ ถึงได้ไปบอกให้เขาจากไปเสีย มือทั้งคู่ของต้าเฉียวเย็นเฉียบดุจน้ำแข็งและกำลังสั่นสะท้านเล็กน้อยเช่นเดียวกับสุ้มเสียงของนางในขณะนี้ เสี่ยวเฉียวพลิกมือมาเกาะกุมมือของต้าเฉียว เอ่ยพลางพิศมองอีกฝ่าย พี่สาว ข้าเห็นคนผู้นั้นแล้ว แต่ท่านไม่ต้องกลัวไป พอข้าไม่บอกผู้อื่นแน่ เพียงแต่ท่านชมชอบเขา ใช่หรือไม่ พวงแก้มของต้าเฉียวซึ่งเดิมที่ยังซีดขาวค่อยๆ ผุดสีแดงและเลือดขึ้นนางลังเลอยู่ชั่วครู่ก่อนประสานสายตากับเสี่ยวเฉียว ผงกศีรษะเอ่ยเสียงเบา เขามีฐานะต่ำต้อยก็จริง ทว่าเขาก็ดียิ่ง ดีอย่างยิ่งจริงๆ ซื้อเติบใหญ่ที่โรงเลี้ยงม้าสกุลเฉียว เขาเงียบขรึมราวกับเป็นคนใบ้ แต่กลับมีร่างกายกำยำสัน เรี่ยวแรงไร้ขีดจำกัด วิ่งเร็วจนสามารถไล่กวดสายลมได้ทีเดียว อีกทั้งยังรู้จักลักษณะม้าแต่ละตัวเป็นอย่างดี ไม่ว่าม้าจะพยศสักเพียงใด เมื่ออยู่ต่อหน้าเขาล้วนแปรเปลี่ยนเป็นเรื่องเชื่อ ด้วยเหตุนี้หัวหน้าโรงเลี้ยงม้าจึงย้ายเขาไปทำหน้าที่เป็นบ่าวผู้ดูแลม้าในยามที่เจ้านายออกเดินทาง หลังจากนั้นเขาจึงเริ่มปรากฏตัวเข้าสู่สายตาของต้าเฉียวบุตรสาวของผู้ว่าการมณฑล ทว่าในช่วงเวลาอันยาวนาน ซึ่งยาวนานต่อเนื่องมาหลายปีนี้ ความทรงจำเดียวที่บ่าวหนุ่มผู้มีรูปหน้าคมสันและมีนัยน์ตาแปลกพิเศษผู้นี้มอบให้แก่ต้าเฉียวนั้นก็คือทุกครั้งที่เขาคุกเข่าเป็นม้านั่งมนุษย์ให้นางขึ้นลงรถม้าล้วนให้ความรู้สึกมั่นคงกว่าบ่าวคนอื่นมากโข ยามที่ย่างขึ้นไปบนแผ่นหลังและบ่าของเขา ใต้ฝ่าเท้าของนางจะนิ่งสนิทมั่นคงประหนึ่งเหยียบลงบนหินผาก้อนใหญ่ จวบจนเมื่อ3 ปีก่อนต้าเฉียวถึงเริ่มจดจำบ่าวผู้นี้อย่างใส่ใจ ยามนั้นคู่หมั้นของนางตายจากไปแล้ว แม้ทั้งสองจะไม่เคยพบหน้าค่าตากัน ทว่าสำหรับนางก็ยังคงเป็นเรื่องที่ชวนเศร้าใจ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่นางจะคอยติดตามมารดาไปจุดธูปขอพรที่วัดฉางเชิงที่ตั้งอยู่นอกเมืองบ่อยครั้ง วันหนึ่งระหว่างเดินทางกลับจู่ๆม้าก็ตื่นจนสลัดคนบังคับรถล่วงจากรถม้า แล้ววิ่งตะบึงไปพร้อมกับตัวรถนางกับมารดาติดอยู่ภายในตัวรถที่กระเด้งกระดอนจนอาจพลิกคว่ำหรือถึงขั้นพลิกตกถนนได้ทุกเมื่อ ขณะที่หวาดหวั่นพรั่นพรึงอยู่นั้น เสียงเป่าปากอันแหลมสูงเฉียบคมก็ดังมาจากเบื้องหลัง จากนั้นคนผู้หนึ่งก็ไล่กวดมาถึงอย่างว่องไว เช่นนี้เองม้าจึงค่อยๆผ่อนความเร็วลงจนหยุดฝีเท้าอยู่ข้างทางในที่สุด เมื่อมองออกไปนอกหน้าต่างรถทั้งที่ยังหน้าซีดขวัญผวามคาย ต้าเฉียวก็ได้เห็นชายหนุ่มที่เพิ่งไล่ตามมาช่วยสยบม้าตื่นผู้นั้นคุกเข่าอยู่บนพื้นข้างทาง ยามนั้นบ่าวเลี้ยงม้าผู้นี้ก็ซ้อนตาขึ้นมาพอดี จวบจนบัดนี้นางก็ยังจดจำเขาในตอนนั้นได้ วันนั้นท้องนภาแจ่มใส อากาศปลอดโปร่งสดชื่น สายลมนุ่มนวลชวนสบายใจ ภายใต้แสงตะวันแรงกล้า ในตาสีมรกตของเขาดูเป็นประกายดุจดังแก้วเจียระไนนับจากวันนั้นนางก็จดจำนามของเขาไว้ปี่จื้อต้าเฉียวแค้นใจที่ตนขาดวาทศิลป์กระทั่งไม่รู้ว่าควรใช้ถ้อยคำเช่นใดถึงจะพูดโน้มน้าวน้องสาวที่มาล่วงรู้ความลับของตนให้ยอมเชื่อว่าซื้อดียิ่ง ดีอย่างยิ่งจริงๆ อย่างน้อย ในสายตาของนางก็เป็นเช่นนั้น เลือดลมพลันสูบฉีดขึ้นใบหน้าจนแดงซ่านไปทั้งดวง นางเบิกตาโต มองเสี่ยวเฉียวอย่างร้อนรนกระวนกระวาย เสี่ยวเฉียวคลี่ยิ้มน้อยๆพลางเอ่ยเสียงนุ่มนวล พี่สาวไม่ต้องให้ท่านบอกหรอก ข้าก็รู้ว่าเขาดียิ่ง เมื่อครู่ตอนที่เขานัดท่านออกไปพบ เพราะอยากจะพาท่านจากไปใช่หรือไม่ ดูเหมือนต้าเฉียวจะตื่นตระหนกมิใช่น้อย นางรีบสั่นศีรษะเป็นอันดับแรก ชั่วครู่ต่อมาจึงก้มหน้าลงช้าๆ รอจนเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง สีหน้าของนางก็เปลี่ยนเป็นสงบนิ่งขึ้นมาก แล้วเอ่ยตอบอย่างแช่มช้า หมานหมาน ข้าไม่ไปกับเขาหรอก เมื่อครู่ข้าบอกกับเขาชัดเจนแล้วเจ้าวางใจได้ วันหน้าข้าจะไม่พบเขาอีก พี่สาว ให้เขาพาท่านจากไปเถิด ท่านอย่าได้รั้งอยู่ที่นี่เลย เสี่ยวเฉียวกล่าว ต้าเฉียวตะลึงงัน นิ่งมองอีกฝ่ายอยู่ชั่วครู่ค่อยคลี่ยิ้ม รอยยิ้มนั้นขมขื่นนิดๆ เด็กโง่ เจ้านึกว่าข้าไม่บริสุทธิ์แล้วสินะ กลัวข้าออกเรือนไปแล้วถูกจับได้ใช่หรือไม่ เจ้าวางใจเถิด ข้ากับเขาบริสุทธิ์ใจต่อกัน ไม่ใช่เพราะเรื่องนี้พี่สาว ท่านจำเป็นต้องไป สกุลเว่ยจะตอบรับงานมงคลนี้แน่นอน หากท่านไม่จากไปเสียตอนนี้ ท่านก็ต้องรอออกเรือนสถานเดียว ออกเรือนไปเช่นนี้ชั่วชีวิตของท่านก็จบสิ้นแล้ว ยิ่งไปกว่านั้น ท่านก็มีบุรุษที่ชอบพออยู่แล้วมิใช่หรือ ถ้าเฉียวเหม่อลอยอยู่ชั่วครู่ สุดท้ายก็สั่นศีรษะเบาๆ เช่นนี้ข้ายิ่งไม่อาจจากไป หากสกุลเว่ยตอบรับงานมงคล แต่ว่าข้ากลับจากไปเสียแล้ว ถึงตอนนั้นทางบ้านจะทำเช่นใด จะดีก็ช่าง จะร้ายก็ช่าง ผู้ใดใช้ให้ข้าเป็นสตรีสกุลเฉียวเล่า เหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งที่ข้าสมควรจะน้อมรับ